ป,ล,ป,ล,ป,ปล่อยทิ้งทุกความเสียใจไว้ในอดีไวันนี้เธอฉันตาดสุด ชั้นอะไรนะคะพี่ชั้นะไรคะชั้นหนึ่งชั้นสองนะคะชั้นสามชั้นสามนะคะใส่ชั้นสั้นไม่ต้องยืนนะคะโอ้เห็นเลยข้างบนนะคะถ้าใส่สีเขียวจะยินดีมากเลยนะคะนะคะก็สวัสดีนะคะเป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้มาในงานสปาชาตินะคะสวัสดีวันแม่ด้วยนะคะเป็นวันหยุดชดเชยนะคะหลายๆคนก็หยุดพาแม่มาเที่ยวนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาดูโปรโมชั่นได้คกับทางเรานะคะซื้อให้แม่นะคะเพราะว่า ผู้สูงอายุหลายๆท่านนะคะก็เขาเรียกว่าโดยรทานอาหารเข้าไปก็จะเกิดอาการลลยากมากขึ้นนะคะโรย่อยไม่เต็มที่นะคะก็ซื้อโรโกชั่นนี้ได้นะคะก็มีรโชชั่นหลายแบบหลายอย่างนะคะแล้วก็ได้ผลด้วยนะคะยังไงก็ฝากไ้ด้วยนะคะสปาชาตินะคะวันนี้ันี้เอาเพลงสนุกสนุก,นกอื่นมาฝากอีกนะคะสวัสดีด้านบนนะคะยิ้มหวานเลยนะคะแล้วบางกระโปรงนะคะค่ะอยากเห็นนะคะไม่เป็นไรยืนได้สบายมากเลยคนดูก็พร้อมนะคะ เพลงเนึงมาฝากที่เป็นเพลงสนุกสนุกเนะคะชื่อเพลงว่าระยะปลอดภัยค่ะจากพี่วาดค่ะ<ฮ>ใครลองนั่งเชื่อกันนะคะ i <laughs> to อายก็อายนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะยินดีเดี๋ยวจะเอาเพลงต่อไปนะคะเราจะยื่นให้ทางโซนนั้นร้องตลอดเลยนะคะก็เอาเพลงเพลงตัวค่ะเป็นเพลงสากลคิดว่าเพลงนี้คงจะได้ยินกันทั่วประเทศแล้วนะคะชื่อว่า Price Tag ค่ะลองฟังดูชื่อกันเฮ้ยอ้ออ้ออาจจะเป็นสากลก็ได้อาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะลองดู we gonna make the world dance, forget about the crowd